สวัสดีค่ะ วันนี้ข้าวหอมมาเที่ยวที่ see star cafe ค่ะ นี่ สวยมาก ตอนนี้ข้าวหอมกำลังนั่งรถไฟชม คาเฟ่ของเขาด้วยนะคะ เขาเป็นรีสอร์ทด้วยนะคะ อืม มีสระน้ำใหญ่มากเลยค่ะ ข้าวหอมอยู่ข้างหน้าสุดก็เลยไม่ค่อยเห็นข้าวหอมนะคะ เห็นร่มข้างหน้าไหมคะ ข้าวหอมอยู่ตรงนั้นแหละค่ะ อยู่ อยู่ข้างหน้าหมวกนะคะ อืม บรรยากาศดีมากเลยค่ะ แล้วก็ร้อนด้วย นี่ อันนี้คือที่ขับรถนะคะ ก็จะเห็นคนขับรถเยอะแยะเลย อืม เขามีแมคโครให้ขับเล่นด้วยนะคะ
วิวสวยมาก
วิวสวยมาก
อืม สวยมาก นี่ เขาก็จะทำเป็นทางรถไฟนะคะ เขาก็จะมาหลายรอบมาก อืม คุณแม่นั่งอยู่เกือบข้างหลังค่ะ
อุโมงค์อุโมงค์
อืม นี่ เราลอดสะพาน เราลอดอุโมงค์แล้วนะคะ วู
ระวังต้นไม้นะลูกนะ
้
ต้นไม้เกี่ยวหน้านะ
เริ่มไปเลย บินบิน สนุกมาก <laughs> แล้วก็มีคนวนเต็มไปหมดเลย บางคนก็ขี่รถนะคะ บางคนก็นั่งรถไฟค่ะ อืม อยู่จังหวัดสกลนครนะคะ เขามีเครื่องบินให้ขึ้นไปด้วยนะคะ เป็นคาเฟ่ของเครื่องบินค่ะ ก็รีสอร์ทค่ะ มีสระ มีสระว่ายน้ำด้วยนะคะ นี่บรรยากาศดีมาก แล้วก็ทางรถไฟยาวมากๆเลยค่ะ นั่นคือบรรยากาศของคาเฟ่ของเขานะคะ ไม่ใช่ทางนั้นนะ ทางนั้นคือสถานีรถไฟค่ะ นี่เราก็ถึงแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะเห็นตัวของคาเฟ่ของเรานะคะ ตอนนี้เรากำลังขับไปที่ตัวคาเฟ่นะคะ ตอนนี้เราวนก่อนหนึ่งรอบ นั่นค่ะ เครื่องบินที่เราจะไปค่ะ เราไม่ได้ขึ้นนะคะ อืม ว้าว ปิ้นปิ้นจิกจักจิกจักปูนปูน ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ ปิ้นปิ้นจิกจักจิกจักปูนปูนจิกจักจิกจักปูนปูน โอ้สนุกเลยค่ะ เดี๋ยวเราก็จะ ใกล้ถึงที่รถไฟจะจอดแล้วนะคะ เราเตรียมลงแล้วนะคะ เห็นข้าวหอมไหมคะเสื้อสีม่วง ข้างหน้าสุดเลย นี่ นี่คือบรรยากาศของเครื่องบินนะคะ แล้วก็มีรถให้ขับค่ะ นี่ขับระวังระวังกันด้วยนะคะ รถไฟใกล้จอดแล้วค่ะ มีคนมารอรถไฟเต็มเลย ว้าว บ๊ายบายค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ